สวัสดีครับ ลูกค้ามาชมการติดตั้ง แผ่นกันความร้อนของรถ Toyota Yaris นะครับ Yaris โฉมใหม่ครับ ปี 2000 นะครับ เรากำลังให้ลูกค้าชมการติดตั้งแผ่นกันความร้อนของโตโยต้ารุ่น Yaris นะครับ ปี 2000 นะครับ ตัวนี้ก็คือโฉมใหม่แล้วนะครับ ทำการ ติดตั้งแผ่นความร้อนของบริษัทโอฬารนะครับ เป็นแผ่นความร้อนที่ทนน้ำทนความร้อนอย่างแท้จริงอายุการใช้งานยาวนานนะครับ โดนน้ำก็ไม่เปื่อยไม่ยุ่ยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับ ทุกปัญหาเกี่ยวกับแผ่นความร้อนที่ลูกค้าเจอมา ก็มาจบที่เราทั้งหมดนะครับ จะติดตั้งอะไรมาก็แล้วแต่นะครับ สุดท้ายก็มาเปลี่ยนของโอฬารนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า โดนน้ำไม่เปื่อยโดนความร้อนไม่แตกไม่กรอบไม่ละลายนะครับ ลูกค้าที่มีปัญหาเรื่องแผ่นความร้อนอยู่ขับเข้ามาที่โอฬารนะครับ ปากซอยอินทามระ 38 นะครับ จบ เปลี่ยนครั้งเดียวอยู่ได้นานแสนนานนะครับ อายุการใช้งานยาวนานไม่ต้องเปลี่ยนทิ้งบ่อยๆนะครับ โดนน้ำก็ไม่เสียโดนความร้อนไม่เสียนะครับ ไม่ใช่ของทดลองแล้วครับ 30 กว่าปีของการติดตั้งลูกค้าเยอะมากครับ ให้ความไว้วางใจของเราโอฬารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับ หรือเป็นรถที่สะสมรถเก่ารถเปลี่ยนฝากระโปรงรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ เรามีหมดนะครับ เพราะฉะนั้น บุกเบิกมา 30 กว่าปีเนี่ย ถึงได้รู้ว่าอะไรที่มันอยู่ในห้องเครื่องแล้วมันทนที่สุดดีที่สุดอยู่ได้นานที่สุดนะครับถ้าลูกค้าต่างจังหวัดที่อยู่ไกลๆไม่สามารถมาได้ เราก็ส่งสินค้าให้ได้ภายในวัน 2 วันก็ถึงนะครับ แล้วการติดตั้งเรามีโปรแกรมแนะนำติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเองได้หมดทุกคันนะครับ รถลูกค้ากี่คันกี่คันก็สั่งเข้ามาติดตั้งกันหมดนะครับ ไม่ใช่ว่าซื้อครั้งเดียวเราเข็ดนะซื้อมีรถกี่คันในบ้านสั่งซื้อไปติดตั้งกันเองหมดเลยนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไกลๆนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปมาอวดเรากันติดตั้งกันได้สวยงามเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ ไม่จำเป็นต้องทำเองนะครับ จังหวัดใกล้เคียงกรุงเทพขับคนเข้ามาตลอดนะครับ หลั่งไหลกันเข้ามาติดนะครับ ช่วงนี้จัดโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดนะครับ 26 27 28 เราก็ไม่ได้หยุดนะครับ ลูกค้าสามารถขับเข้ามาจอดที่สุทธิสารปากซอยอินทามระ 38 ที่จอดรถอยู่ด้านหลังกว้างนะครับ เป็นลานจอดรถกว้าง เพราะงั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องโควิดครับ 30 นาที 40 นาทีเสร็จกลับได้เลยนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับ แป๊บเดียวฮะ ติดสอบถามราคารถแต่ละรุ่น 0898889000 นะครับ รถมันมีหลายไซส์หลายขนาด เราลดราคาให้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ สามารถเข้านำรถเข้ามาติดตั้งได้เลยครับ 30-40 นาทีเสร็จนะฮะ 26 27 28 นะฮะ เราไม่ได้หยุดนะ เจอกันได้เข้ามากันได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากที่ติดตามชมครับ สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาครับ 0898889000 ครับ อย่าลืมนะครับ กรุงเทพ จังหวัดใกล้เคียง สามารถนำรถเข้ามาได้ เข้ามาเลยติดตั้งเสร็จ ลดราคาต่ำสุด ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไกลๆ สามารถสั่งติดตั้งเองได้เลยครับ ไม่ต้องห่วงครับ เรามีบริการส่งของรวดเร็ว แล้วก็ติดตั้งเราแนะนำลูกค้านะฮะ สามารถติดตั้งเองได้เลยครับ มีวิดีโอการติดตั้งอย่างละเอียดนะครับ ขอบคุณมากครับ ติดต่อเฮียเดช 0898889000 นะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ